สรุปตอนนี้เราจะจริงจังทางด้านไหน
เออ เอายังไงกันแน่
เพราะเห็นเราเข้าไปหมกมุ่นในครัวค่อนข้างจะ
หมกมุ่นใช้คำว่าหมกมุ่นเลย
เออเออมันคือถ้าไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงก็คงไปทำไปเรียนเชฟต่อแล้ว
เออ
ที่จริงคือที่จริงอยาก plan ไปเรียนแต่ว่า ไทม์ไลน์มันชนเงี้ยครับผมมันต้องไปยาวประมาณสักแบบสิบสิบเดือนแล้วฝึกงานอีกสักสองเดือนมันก็จะปีหนึ่งพอดีแล้วเราไม่ได้มี gap ไป
มันไปมายังไงถึงแบบไปชอบเข้าครัวเป็นพ่อครัวขนาดนั้นฮะ
เอออยู่ๆถึง เออ
คือ คืออันตั้งแต่รายการนะครับผมที่ไปมาแล้วแล้วก็พอออกพอจบจากรายการเราก็ได้ตอนนั้นได้มีโอกาสทำเป็น chef's table ของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา enjoy อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอาหารมันก็ มันมันมันอยู่กับเราตลอดเนาะเราเรา enjoy ที่จะทำมันเรา enjoy กับการล้างครัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเรา enjoy กับการที่ develop เมนูใหม่ๆออกมาทำ plating ใหม่ๆออกมาอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเราอินกับมันแหละ
อ่า
ถ้าถ้าไม่งั้นพี่ถามแล้วเจมมองอาชีพนักแสดงกับอาชีพเป็นเชฟมันยังไงบ้าง
โอ้อาชีพนักแสดง main หลัก main หลักอยู่แล้วครับผมเชฟเชฟคือตอนนี้เรียกว่าเป็นเป็นงานอดิเรกที่มันสามารถ
อ่า
ประกอบอาชีพได้ในในรูปแบบหนึ่งของมันอย่างเงี้ยครับ
ในในเรื่องของการทำอาหารเรา skill มาจากไหนเจมส์เมื่อเราไม่ได้เคยเรียนมาก่อนไม่มีพื้นฐาน basic อะไรมาก่อนการทำอาหาร
เรียนเพิ่มเรียนเพิ่ม
เอาจริงเหรอคือเรา
เรียนเพิ่มครับผมเรียนเพิ่มแล้วก็พอพอประสบการณ์อย่างเงี้ยผมว่าพอเราได้ไปเจอเชฟได้ไปรู้จักเชฟท่านอื่นอย่างเงี้ยครับผมได้ไปถ่ายรายการเราก็ได้เรียนรู้ trick ใหม่ๆจากเขา
อืม
บางทีเราไปเจอกับเขาไปอยู่กับเขาเราก็ได้ trick ใหม่ๆขึ้นมามันเราก็เหมือนเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไป take short course เพิ่มอย่างเงี้ยก็มี
เราวางแนวทางในการเป็นในสายงานนี้ยังไงบ้างเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราอีกหนึ่งทาง
ต่อ
คือผมว่า อย่างแรกคือผมเริ่มจากพอชอบมันก่อนนะครับผมแล้วก็ เอ่อ พอมันพอพอมีโอกาสติดต่อมาแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดเราทำโจทย์ตามที่ลูกค้าต้องการเรา develop ออกมาอย่างเงี้ยครับผมก็คือค่อยๆค่อยๆ adapt ค่อยๆเปลี่ยนให้มันให้ให้มันไปอยู่ในแบบเหมือน เหมือนไปอยู่ในวงการเดียวกันที่มีทั้งความบันเทิงด้วยแล้วก็มีทั้งวงการอาหารที่พ่วงเข้าไปด้วยกัน
ยังไงยังไง
อย่างนี้ถ้าไม่เป็นนักแสดงเป็นเชฟอย่างเดียวมันก็สามารถเลี้ยงตัวเราได้
เออไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นผมยังไม่เก่งขนาดนั้นไงยังไม่เรายังไม่เก่ง
แล้วจริงๆมองไปถึงขั้นนั้นไหมอ่ะเป็นอาชีพรองไปที่ไม่ใช่อาชีพเสริมอ่ะเพราะว่าคนหลายคนมองว่านักแสดงมันอาจจะไม่มั่นคง
แต่มันสำ เออเป็นอาชีพที่หนึ่งอาชีพที่สองอะไรอย่างเงี้ย
เราจะโอ้ก็ คือที่จริงก็มี อยากเป็นอยากให้อยากมีโปรเจกต์ end game อยู่เหมือนกันที่เป็นแบบ ที่เป็นที่เป็นตัว ไฟดายที่เป็นตัวร้านอาหาร
อ่า
แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ develop มันต่อ
อย่างอย่างอาหารมันมีหลายหลายแบบนะจริงๆตัวเจมส์ถนัดอาหารแบบไหน
คือ เอาเราคุ้นชินกับรสชาติอาหารไทยที่สุดเนาะแต่แบบเราไม่ได้รู้จักพวกวัตถุดิบไทยเยอะขนาดนั้นก็อาจจะถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็น personal ที่ชอบก็จะไปทางแบบอาหารสเปน Spanish อะไรเงี้ยครับผม Spanish Mediterranean ไปแนวนั้นมากกว่า
แล้วแสดงเต็มถนัดอาหารต่างชาตินานาชาติมากกว่า
อาหารไทยทำยาก
ทำอาหาร ทำยาก
ยากเหรอ
อาหารไทยทำยาก
อืม
มาก
เพราะว่าเครื่องประกอบมันเยอะเหรอหรือไง
เยอะครับผมว่าแบบอาหารไทยเป็นอาหารที่มันค่อนข้าง complex มากๆอะไรเงี้ยจะตำน้ำพริกทีนึงต้องใช้ตั้งยี่สิบอย่างมันก็เออมันก็เลยยาก
อืม
พอได้ลงครัวจริงๆแล้วแบบว่า detail ต่างๆมันต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานแค่ไหน
มันนานนะครัวมันเป็นอาชีพที่แบบการทำครัวมันต้องใจเย็นประมาณนึงอะ
อืม
บางอย่างมันใจร้อนแวบหนึ่งไม่ได้เลยแบบมันมันมันก็จะพังไปหมดเลย ก็เข้าครัวก็ทำให้ใจเย็นลงประมาณนึงนะ
เออใคร
แต่ถ้าอย่างอย่างการเตรียมวัตถุดิบหรือการประกอบหรือว่าเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งล้างนั่งเก็บอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าคนที่ไม่ชอบทำอาหารเพราะว่าไม่อยากล้างแต่ว่าถ้าเรามีคนที่ล้างที่บ้านก็จะ enjoy กับการทำอาหารแต่ผมล้างเองนะ
คือเหนื่อยไหมจริงๆก็ต้องทุ่มเวลากับมันเยอะเลยนะอย่างบางอย่างทำอาหาร
คือผมว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนแบบเราซื้อเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งแล้วเราเราแบบส่งซักแห้งเพราะว่าเราอยากให้เราอยากให้มันแบบไม่ได้หดหรือไม่ได้อะไรเงี้ยการดูแลเครื่องครัวการล้างครัวมันก็เหมือนกันเราอยากให้ อุปกรณ์ที่เราซื้อมามันอยู่กับเราได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็ไม่ได้ราคาถูกเนาะเออ
อืมคนช่วยชิมใครคะ
คนช่วยชิม <laughs> ก็มีหลายคนเอาเอาคนไหนล่ะเอายังไงแต่อยากตอบงี้ดีเพื่อนอย่างนี้เหรอ
เออ เออ เออ
คอมคอมเมนต์จากคุณสนิทดีกว่า
เออ
อืมเขา
ครับผม
เพราะว่าก็ชิมเขามาบ้าง
เขาชิมเขาว่าไงบ้างคะ
ชิมชิมชิมเขาก็บอกตรงคือเวลาปกติเราทำเนี่ยเราก็จะทำเป็นรสชาติเราอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องมีแบบคนอื่นมุมมองหนึ่ง อีกมุมมองหนึ่งเพื่อเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเค็มไปนะเฮ้ยแบบอันนี้มันยังไม่อูมามิว่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกว่าขาดรสชาตินี้ไปขาดรสชาตินี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ต้องรับฟังคอมเมนต์เพื่อปรับแก้เพื่อค่อยๆให้แบบ skill มือเรามัน stable ประมาณ
เจมส์กลับได้ไงกับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่มึงมึงเจมส์จด feel เลย
อ่ะแล้วงานในวงการล่ะคะ
อะไรนะฮะ
งานในวงการตอนนี้มีอะไรอัปเดตไหมครับแฟน
มีครับแต่ว่าก็ <laughs> ผมเซ็นสัญญาห้ามพูดไว้อะก็เลยพูดไม่ได้
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
มันคือโปรเจกต์มันยังไม่เริ่มเหรอเจมส์หรือยังไง
อ่ะเนี่ยหลอกถามอีกแล้วนะ <laughs> คือพูดได้เหรอครับผมโปรเจกต์คือ ตอนนี้มีโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในขั้นตอนการ post production แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งกำลังจะเริ่ม production ครับผมก็คือคิดว่า น่าจะอีกสักหกเจ็ดเดือนน่าจะได้เห็นกัน
เป็นภาพยนตร์
อ่ะ
<laughs> พี่สรุปให้ไง
ช่วยผมจ่ายไหม
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้เห็นเจมส์มากขึ้น
<laughs> คือจะเป็นเหตุ
<laughs> คิดว่าน่าได้เห็นปีนี้นะครับเราเราก็ยังไม่ได้รู้ไทม์ไลน์ที่เป๊ะขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะ
อืม
สิ้นปี
อ่า
อืม
คือสิ้นปีเราจะได้ผลงานของเจมส์แน่นอน
ด้วย
หวังว่าครับผมก็หวังเช่นเดียวกันว่าจะได้เห็น
ด้วยช่วงหลังๆมานี้แบบเจมส์ไม่ค่อยเจอหน้าเจมส์เลยคิดถึงงานวงการขนาดไหนครับ
ใช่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  คิดถึงผมเหรอไม่คิดถึงเหรอ ที่จริงผมก็ทำงานที่เป็นแบบงาน production อยู่นะแต่แค่แบบ แต่แค่ช่วงนี้เออใช่ช่วงนี้ผมแบบเหมือน off off อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
งานไป
off ไปถ่ายด้วย off แบบไป อยู่กับตัวเองประมาณนึงแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วค่อยแบบ รอพร้อมๆแล้วค่อยออกมา
อยู่กับตัวเองนี่คือการทบทวนตัวเองเหรออย่างเงี้ย
เออทบทวนทบทวนตัวเอง ทบทวนตัวเองประมาณหนึ่งครับ ตามหาความหมายของชีวิต
แฟชั่น เออ
อ่าเจอ passion ใหม่ๆเลยใช่ไหมตอนนี้
เป็น เป็นคำที่แบบเอาจริงมันคือข้ออ้างสวยๆของคนที่อยากพักแหละฮะเนาะ ไปตามความตามหาความหมายของชีวิต
อ่า
ไม่แต่ว่าผมว่าพอเราได้ไปอยู่กับตัวเองมันก็ได้ได้คิดได้อะไรได้เจออะไรใหม่ๆกับตัวเอง
ไป